สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ กับกระเป๋าของ Louis Vuitton นะครับ ตัวที่ได้มาคือ Trio Messenger นะครับผมนะ ก็กระเป๋าเนี่ยเราได้แบบมีรอยตำหนิมานะครับ เป็นรอยตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันไหมเนี่ย เป็นรอยด่างๆสีเทาตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่คราบกาวมันถูไม่ออกอะครับ มันเหมือนหนังมันลอกไปเลยนะครับผม ซึ่ง เราก็ได้ติดต่อไปกับทางน้อง SA นะครับผมน้อง SA ก็ขอโทษนะครับ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาใบใหม่มาเปลี่ยนให้นะครับผมแล้วก็จะเอาไปเปลี่ยนนะครับ แต่ก็ มาเล่าความรู้สึกว่าทำไมกระเป๋าใบละมูลค่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ 60,000 กว่าบาทเนี่ย มันถึง เอาของแบบนี้มาให้เราไปซื้อในช็อปซึ่งแบบว่าเป็น Luxury Brand ระดับโลกนะครับนะก็ อย่างที่เขาลือกันที่ได้ยินชื่อเสียงกันมานะครับก็น่าจะ มีส่วน นะครับที่ทางแบรนด์ของ Louis Vuitton เนี่ยคุณภาพลดลงนะครับผมนะพยายาม up ราคาให้สูงขึ้นแต่คุณภาพกลับต่ำลงนะครับตัว canvas เนี่ยมันไม่เหมือน canvas เมื่อก่อนที่ จะค่อนข้างแข็งแล้วก็ทนทานนะครับกลับกลายเป็นแบบนิ่มๆ แต่ก็อาจจะเพราะด้วยดีไซน์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ flexible มากขึ้นนะอันนั้นเราไม่ blame ตรงนั้นแต่ ด้วยความที่ของเอามาขายใหม่ มันต้องผ่าน QC มานะครับมันต้องผ่าน QC มามันต้องเช็คดีแล้วสิก่อนที่คุณจะเอาเข้าช็อปมาขายให้ถึงมือลูกค้านะอันนี้มันทำให้ เหมือนความไม่ใส่ใจของแบรนด์ Louis Vuitton นะครับผมนะที่กลายเป็นว่าพวก SA อ่ะต้องมาลำบากแก้ต่างให้กับบริษัทให้กับแบรนด์นั้นๆนะครับซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องเลยนะกับของมูลค่าขนาดนี้นะครับ แต่ก็โอเคนะครับที่น้อง SA เขาตอบรับดีนะครับบางคนผมว่าเคยเขาเล่ามาไปเคยเจอประสบการณ์ที่แบบว่า พยายามแบบว่าบอกปัดไปเรื่อยๆอาจจะเกิดจาก wear and tear อะไรเงี้ยแต่นี้เราเพิ่งซื้อมาแค่ เมื่อวานแกะกล่องมาเจอเลยแล้วก็ถ่ายให้น้องเขาดูเลยอะไรเงี้ยน้องก็เลยแบบโอเคแบบว่ามันเป็นจากทางของแบรนด์จริงๆเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนะก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการซื้อของเข้าใจว่าทุกคนจะรักในกระเป๋าของตัวเองนะเมื่อวานรู้สึกเฟลหรือรู้สึกแบบ พอเห็นรอยปุ๊บก็ น่าเสียเลยหรือแบบรู้สึกว่าเสียความรู้สึกไประดับหนึ่งเลยเพราะว่า กลัวจะเปลี่ยนไม่ได้ไม่ใช่อะไรกลัวจะแบบว่าเอ้ยเขาจะโทษว่าเป็นความผิดเราหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง ขอให้ทุกคนเช็คตรวจของดีๆนะครับตอนรับของนะก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยละเอียดหน่อยนะครับนะเพราะว่ามิกเป็นคนเกรงใจน้อง SA ด้วยแหละมั้งหรือไม่ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะแบบกลัวใช้เวลานานณตรงนั้นดูเป็นคนเรื่องเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าของที่ออกจากช็อปเราก็มั่นใจระดับหนึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นของใหม่แน่นอนนะครับว่า มันผ่าน QC มาแล้วนะครับแต่ บางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับผมนะก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาไปเปลี่ยนนะครับเป็นใบใหม่นะครับผมนะไม่รู้ว่าน้องเขาจะมีหรือเปล่า แต่น้องเขาว่าน่าจะหาได้อยู่นะครับถ้าเกิดหาไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนเป็นใบอื่นแทน นะครับก็ขอเล่าประสบการณ์แต่เพียงเท่านี้นะครับผม และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ